อ้าว นี่คือสวรรค์ตุ๊กตา
หึ
นี่คือสวรรค์ตุ๊กตา
มันคือสวรรค์ตุ๊กตา ตัวอะไร มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง ไปใช้กันนี้บ่มุมตุ๊กตา
ไม่
หนูจะเอาไปทุกอย่างไม่ได้นะลูก
เอาผ้าห่ม
ได้ผ้าเน่า เหลียวเบิ่งไผอยากอายค่ะที่เล่นตุ๊กตา <laughs>
ทำไมตัวนี้นั่งงอจังเลย
อะไร
มันมีของเล่นแมวด้วย
หืม
หมวกให้แมว
หมวกให้แมว เดี๋ยวเบิ่งหยัง
แม็กเช่นหนูเริ่มดำแล้ว
เหรอหนูก็มีหลายอันอยู่ไม่ใช่เหรอ อยากได้ก็ซื้อเอาเถอะแม่ โมชิโมชิ
ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
น่ารักดีนะ อันนี้อันใหญ่ น่ารักดี อันข้างล่างด้วยนะ
ดูนี้สิ
เหมือนกันกับอันข้างล่างอันนี้แต่คนละลาย เห็นไหม
ใช่
อันเนี้ยอันลายสีฟ้าน่ารักดี
นี่ยังมันเหมือนคล้ายๆของหนู
อืม
เนี่ยยัง
อย่างลบ
ของหนูเป็นตัวอะไรอ่ะอยู่บ้าน
ไม่รู้
ไปดูช่องอื่น อยู่บ้านฮาโลวีน
อะไรนะ
อยู่บ้านฮาโลวีน
เหรอ
มีสมัคร
อะไร
เกมเมอร์
เหรอ
อันนี้ก็มีเพียนเหรอ ดูสิ
อิหยังอะเฮ็ดของเขาพังติ หามเปลี่ยนหัวได้ ไปใส่อีกบัดนี้แล้วแล้ว อายืนจึ้งอยู่บัดนี้จักสิเอาหยัง
เครื่องสำอางด้วย
หือ
มีเครื่องสำอางด้วย
เครื่องสำอาง
ผ้าเช็ดผม ตายแม่มันตุย
อีเพนกวินอยู่ทางนู้นน่ารักมาก
มันตุย
มันตุย <laughs> มันตุย เหมือนหนูเหรอ เหมือนไหมเหมือนกันไหม ชอบเอาผ้าห่มมาทำอย่างนี้เหมือนกันเลยหนู
ถ้าดูถังขยะมา
จ้ะ โอ้หนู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  หัวเอียง
นี่อะไร
หัวเอียง
เอ๊ะ เอาตัวนี้ได้ไหม
เจ้ากลับด้วยเหรอ
ถ้าได้ต้องเอาเป็นแก๊งสามตัวที
เอาตัวนี้ได้ไหมวะสัน
นี่ไงอันนี้แหละที่หนูหาอยู่
คืออะไรอ่ะ
มันเอาไว้ใส่ตอนล้างลายให้น้ำมันบนยอยไปเมดแขน
อ่า บอ
เออ ลายไหนน่ารัก
อย่าเอาสีขาวมันสิแหล่
เอาอีก
แล้วน้ำมันก็มาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องซักสิ
ก็ใช่ไง
แล้วมันจะเหม็นอับไหมอ่ะ
ก็ใช้ไปจนมันแดงเราก็ซัก
ดานิเนรีว่าบลเกียช <laughs> หนูว่ายังไง
ก็ดีของมันอยู่นะแม่อยากให้น้ำมันย่อยไปหอดผิวบางหอดผิวกันเลย
อ่า ขี้กระแลงสิ นั่นไงอันอื่นก็มีนะเห็นไหม
อันนี้ใส่หัว
อ้าวเหรอ
ใช่ เดี๋ยวคิดก่อนอันนี้อ้าวขวดน้ำ
อันน้อยไปไหมอ่ะ
คันห้อนนี่หมดอึกหนึ่งหมด เพนกวินอุ้ยท้องงามจัง แม่ดูตัวนี้
จ้ะ
แม่หมวกเอาไว้ใส่แมว
จ้ะ จ้ะ
น่ารัก
หนูก็ใส่ได้ไหม
ได้ น้องปังโต๊สก็ชอบ
ดูดูหน้าไอตัวข้างบน
อืม มีซิปด้วย เออพวงกุญแจ บรอกโคลี มา
Hello, I'm Pendy. Today I was taken for a full body check. The first test,
ใส่เสื้อกันฝน
My body is very soft and I am not afraid of them testing me. The purpose of this test is to check the
มีการแก้มแดงด้วย
safety of my body.
แม่
No matter how you pull it, my body will not deform. Second test,
ใส่แว่นตาด้วย
part testing.
กันแดด
The purpose of this
มันใส่อันนี้อยู่ชั้นด้วยอะไรนะ
children who love me too much
ชูชีพอะไรนะ
อืม
The third test, chemical testing of fabric. They'll cut my clothes and they'll cut my clothes and test the chemical properties of the fabric, including heavy metals, phthalates,
เอ๊ะเพนกวิน
aromatic
ใส่ชุดกบ
azo dyes, formaldehyde, et cetera.
แค่ผีเสื้อกันฝน
Test results prove that the product meets the safety requirements of European and American toy standards. Make sure my clothing fabrics are safe for the skin of users.
ตัวนี้
Fourth test,
ตัวนี้ใส่ชุดด้วย
aging My clothes will be put in a high and low temperature aging machine. The tested clothing fabrics have no color difference. After four rounds of testing, my body is ready.
อุ้ย ให้ยัง
ก็มันหลุด นั่นมีห่าน
หืม
ต้องพูดยาวๆนะห่านไม่ใช่สั้นๆนะ ไม่ใช่ห่านห่าน
อะไรนะเขาเรียกว่า
ห่าน
โอเค ต้องพูดว่า
ห่าน
ไม่ใช่
ห่าน
<laughs> ตัวใหญ่ไหมอีห่าน ห่านใหญ่มากใช่ไหม ถ้าตัวใหญ่แบบนี้ห่านธรรมดาหรือห่านอะไร ต้องเรียกว่า
ห่าน
ฮะ
ห่าน
<laughs>
ตัวใหญ่ถึงข้างหลัง
อืม